ดวงประจำเดือนสิงหาคมของชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์และวันอาทิตย์ จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะ มาสับสดๆกันนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูแล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์และวันอาทิตย์นะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะ ใบแรกมาโอ้โห การเงินมาโดดเด่นกันเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเอ่อสิงห์ธนู แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์และวันอาทิตย์หรือชาวธาตุไฟนั่นเองนะต้องบอกเลยว่าในช่วงเวลา เดือนสิงหาคมนี้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าการงานของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เพิ่มเงินเดือนหรือได้มีโอกาสได้โบนัสได้เงินพิเศษอะไรต่างๆนะในเรื่องของการเงินโอ้โหไม่ต้องพูดถึงร่ำรวยนะร่ำรวยเออการเงินต้องบอกเลยมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะนะอาจจะได้เงินก้อนเงินถุงเงินถังนะหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วได้เงินเพิ่มนะหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนมา support มีคนมาเปย์ทำให้คุณได้โอกาสทางการเงินหรือว่ามีคนคอยช่วยเหลือนั่นเองติดขัดตรงไหนก็มีคนช่วยเหลือนะถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยเงินไหลเข้ารัวๆเงินเข้ากระเป๋ารัวๆเงินไหลเข้าบัญชีรัวๆเงินโอนเข้าบัญชีแบบรัวๆนะเงินไหลกองทองไหลมาประมาณนั้นเลยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ คนโสดหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งคนที่มีแฟนแล้วช่วงเวลานี้แฟนใจดีแฟนจะเปย์นะเออนะมันเหมือนกับว่าจะมีคนดีๆเข้ามานะเป็นสายเปย์ด้วยมาคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะคอยแบบว่าเอาอกเอาใจคุณอยากได้อะไรบอกมานะป๋าป๋าขาวันนี้จะเอาอะไรก็บอกได้เลยอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะขออีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะสำหรับชาวธาตุไฟนะในเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าจะเป็นอย่างไรอืม โชคดีจริงๆในเดือนสิงหาคมเหมือนกับว่าคุณออกจากจุดที่ไม่โอเคมาแล้วนะปัญหาอุปสรรคที่เคยเยอะแยะมากมายหนักหนาในช่วงที่ผ่านมาการงานการเงินความรักที่รู้สึกว่ามันอึดอัดใจนะในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นไปได้ว่าคุณออกจากจุดนั้นมาแล้วนะ ทยอยออกจากจุดนั้นมาแล้วจุดที่มันไม่โอเคจุดที่มันเป็นความทุกข์นะการงานเอ่ยการเงินเอ่ยความรักเอ่ยอะไรที่มันไม่ดีจบสิ้นแล้วนะคุณออกจากจุดนั้นมาแล้วมาสู่จุดใหม่ที่ต้องบอกเลย ปังปุริเย่นะงานเงินความรักปังปุริเย่มีคนหนุนนำอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสนับสนุนต้องบอกเลยชีวิตช่วงนี้ก้าวหน้ามากๆในเดือนสิงหาคมนะใครรับคำทำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยืนยันว่าชีวิตของคุณจะก้าวหน้าในเดือนสิงหาคมนะคะยินดีด้วยนะ